สวัสดีครับ เอฟ ซี น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นครับ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ สองห้าหกแปด มาดูสวนนกรรมที่เป็นยางที่ ทรุดโทรมหน้าตายเกือบทั้งสวนนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ แรงๆมันก็หลายมีดอยู่แล้วครับ ไม่รู้กี่มีด แต่ว่า ก็ได้ขนาดนี้ก็แจ๋วอยู่ เนี่ยจะให้มาดูรอย ทาดินหมักนะครับ ให้ดูใกล้ๆเห็นไหม สีดินหมักของผมนะครับ ดินหมักอาจารย์ต้นนะดูเลย ก็โอเคดีใจนะครับที่แก ยังใช้อยู่ แต่ว่ายางมัน มันโสทิมนะครับ ยางต้องตัดแล้วครับ ยางต้องโค่นแล้วให้ดูสภาพนะ ยางสวนนี้ต้องโค่นแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ยางต้องโค่นแล้ว เนี่ยกรีดสองแผลกรีดไปเลย ไม่ได้ซีเรียส เนี่ยต้นนี้ <laughs> ต้นนี้หนักกว่าใดๆนะฮะดู ให้ดูความหนักนะฮะ คือยางท่านถ้าดีอยู่แล้วเอาไปใช้นะครับ ทั้งน้ำหมักทั้งดินหมักนะครับ สูตรสอง น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้น แล้วก็ดินหมักอาจารย์ต้นนะฮะ น้ำหมักจะเก่งไปในทาง ปรับสภาพนะครับ ยางหน้าตายพ่นไปสัก สามสี่ ครั้งแล้วก็ เริ่มมีน้ำยางนะจากไม่มีอะไรเลยพ่นไป สามสี่ ครั้งจะเริ่มมีน้ำยางนะครับ นะฮะ แล้วถ้าเป็น ดินหมัก ดินหมักถ้าทาไป ก็จะเพิ่มผลผลิตนะฮะเพิ่มผลผลิตได้เยอะเพราะว่าเขาจะสร้าง เนื้อไม้ได้ไวนะฮะสร้างเนื้อไม้ได้ไว กรีดไปแผลมันก็จะบาดอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่ามัน บางนะครับ เป็นแผลที่เพิ่งสร้างใหม่นะฮะ ก็ว่ากันไม่ได้นะฮะมัน ก็เป็นธรรมชาตินะมันบางมันก็ต้องบาดนะครับ ไปไปกรีดตรงที่มันเพิ่งสร้าง เนื้อสักสองสามปีอะไรเงี้ยมันก็จะบาดอยู่แล้วมันบางครับ ก็จำเป็นนะครับ แต่ให้ดูนะฮะว่า ถ้าเรามีความจำเป็นจะต้องกรีดมันก็ ก็ดีกว่าโค่นนะครับ ดูสภาพนะ นี่นะ ดีกว่าโค่นเยอะครับ ดูสภาพต้นยางของผม ก็ยังให้น้ำยางได้นะครับ นะฮะ ดูนี่แก่นไม้นะครับ นะ อย่าลืมนะครับว่า น้ำหมักสูตรสองแล้วก็ดินหมักของอาจารย์ต้นเนี่ยเปรียบเสมือนนมเปรี้ยววิตามินเท่านั้นนะครับ แต่ยางแก่ตัวไปยางทรุดโทรมมันขาดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ผลผลิตหรือกรีดได้ให้มันหยดนานๆก็ต้องใส่ปุ๋ยทางดินปุ๋ยเคมีให้เขานะครับ นะฮะปุ๋ยเคมีก็แล้วแต่สูตรนะฮะสูตร ตัวไหนก็ใส่ไปเถอะ เอ็น พี เค สามตัวนะฮะดีหมดแล้วครับ สูตรไหนก็ดีหมดนะฮะ เพราะว่าถ้าใส่ปุ๋ยเคมีมันก็จะหยดนานขึ้นนะฮะ ถ้าพ่นน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นเนี่ยออกเต็มหน้าเต็มท่อ แต่ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปมันจะไหลนานขึ้นนะครับ เนี่ยฮะมันจะต้องควบคู่กันนะครับหยินกับหยางนะครับ ปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยคอกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นบ้างนะครับ ดูรกเหมือนกันนะครับ รกมาก ไม่รู้กี่มีดนะฮะเราก็ ดูสภาพต้นยางของผมสิครับ เขามองเข้าไปแก่นไม้นะครับเนี่ยแต่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็อะไรอ่ะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ เอ่อหุ้มครับเดี๋ยวก็หุ้ม ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับเดี๋ยวก็หุ้มเดี๋ยวก็หุ้ม เรา ทำงาน ก็กรีดไปนะครับคนกรีดไป แต่ขอให้กรีดแล้วก็ ดีกว่าทิ้งนะครับดูสวนยางผมดิ <laughs> มันไม่มีน้ำยางเลยนะก่อนที่น้ากำจะมาดูแลช่วยมาพ่นน้ำหมักให้แล้วก็ เอ่อ เอ่อแล้วปีนี้มาทาดินหมักดูแนวโน้มว่าโหดมาก ดีขึ้นมากนะครับ ดูแต่ละต้นนะครับ <laughs> สมควรจะโค่นไปแล้วล่ะดู อันนี้แก่นไม้นะครับ น้ำหมักก็ใช้สามฝานะครับ ใช้สามฝาต่อน้ำหนึ่งถังพ่นนะฮะ สามครั้งแรกก็พ่นไปอาทิตย์ละครั้งนะครับ ครั้งที่สี่เป็นต้นไปก็สองสามอาทิตย์ก็ได้ครับครั้งหนึ่งแต่ดินหมักเนี่ยอยากให้ทาทุกสองอาทิตย์นะครับ มันจะทำให้อ้วนนะฮะแล้วก็ แผลกรีดจะอ้วนไวมากนะครับแล้วก็เนื้อไม้เขาจะ สร้างไวนะครับมันก็จะดีมากนะครับถ้าสร้างเนื้อไม้ใหม่ไวมันก็ท่อน้ำยางมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ปุ๋ยเคมีก็ต้องใส่นะครับฝนแล้วฝนลงหลายๆพื้นที่เกือบเกือบทุกพื้นที่แล้วนะครับก็ ใส่ปุ๋ยเคมีกันได้เลยนะครับนี่หญ้าของผมสวนก็ ก็คงจะ ให้รถไถมาตัดแล้วนะครับมารกเหลือเกิน นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ